สำหรับกิจวัตรประจำวันนะครับ เช้านี้ก็จะอาบน้ำให้ <coughs> เต่านะครับ ตอนนี้ก็ออกมาจากในบ้านที่เขานอนแล้วนะครับ เอามาพักไว้ที่ตรงกระบะนี้ไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงสิบห้านาทีครับ เช้าตรู่เลยครับ ที่บ้านต่างจังหวัดนะครับ ตอนนี้เขากำลังแบบนอนพักผ่อนนะครับ ออกมาจากในบ้านในบ้านมันแคบนะครับ บ้านเขายังสร้างไม่เสร็จนะครับ ก็ บิดขี้เกียจบิดอะไรต่ออะไรอยู่นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ชื่อสิงห์ครับ ตัวนี้ชื่อเบิ้ลเงินครับ ตัวนี้ชื่อโตครับ น่ารักทั้งหมดเลย ตอนนี้ฟ้าครึ้มเลยนะครับ ตอนนี้ครับ ก็พอดีผมจะต้อง มีธุระไปข้างนอกแต่เช้านะครับ ก็ต้อง เอาเขาอาบน้ำแต่เช้านะครับ ก็เลยวันนี้จะเช้าหน่อย ถ้าเกิดปกติก็ประมาณเก้าโมงสิบโมงอย่างเงี้ยนะครับ แช่น้ำ ตอนเช้า ในวันนี้มีธุระครับ เดี๋ยว ก็เร่งเขาหน่อยครับ น้ำร้อนมาแล้วครับ นี่ ผมก็ไปต้มน้ำมา มาผสมน้ำนี้ครับ อันนี้คือ ที่เราเตรียมไว้นะครับ น้ำนี่ น้ำนี่กรองนะครับ น้ำสะอาดนะครับ สามารถกินได้นะครับ ทีนี้เราก็จับเต่า อาบน้ำครับ ปีนปีน เช็คระดับน้ำก่อนครับว่า ตัวไหนมันจะต้องอยู่ น้ำขนาดไหน ปึ๊บ โอเค ก็คือก็จะให้เขากินน้ำนะครับ แล้วก็ ขับถ่ายนะครับ ในนี้ นี่ครับ เขาก็จะกินน้ำในนี้นะครับ แล้วก็จะขับถ่ายในนี้นะครับ เดี๋ยวพอเวลาเขาเดี๋ยว ขี้เคอะอะไรเสร็จเรียบร้อย เราก็จะยกเขาออกนะครับ ไปเช็ดตัวนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงกว่าๆนะครับ เกือบเจ็ดโมงแล้วนะครับ ผมพอดีผมมีธุระจะต้องไปข้างนอกแต่เช้าแล้วครับ เลยเร่งให้เขา เข้าห้องน้ำไวหน่อยนะครับ ตอนนี้โตขี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาเขาเช็ดตัวครับ ทับขี้
เมื่อวานไม่ได้แล้วน้ำมิดขนาด เหลือแต่คันรอบๆอ่ะ
แล้วก็มาพักไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอกินข้าว เดี๋ยวรอสองตัวนี้ขี้ให้เสร็จก่อนครับ ตอนนี้เบิ้ลเงินเสร็จภารกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอกินข้าวแล้วลูกนะ ก็อืมอันนี้ก็ถือว่า ถ่ายดีนะครับ มียูริกออกมานิดหน่อย ถ่ายเป็นก้อน ไม่เหลวไม่เละ ไม่เหม็นตุ่ๆนะครับ เดี๋ยวรอสิงห์อีกคนครับ สิงห์คนนี้ยังเขาจะช้าครับ ช้าอะไรเพื่อนเลย เดี๋ยวผมเอา อันนี้ผมเอาไปใส่นี่ครับ อะไรนะ ฝักบัวครับ เอาไว้รดน้ำต้นไม้ครับ ก็เป็นปุ๋ยอีกอย่างหนึ่งได้ นี่โหเต็มครับ เดี๋ยวรอ ไปรดก่อนครับ แต่เช้านี้มันไม่มีแดดครับ เดี๋ยวผมเอาไป ผิงไฟตรงนู้นดีกว่า อึ๊บ ยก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 ด้วย ถ่ายวิดีโอด้วยครับ นี่ ทาสเต่าครับ ไฟ ยู วี เอ ครับ ไม่มีแดด เช้านี้ฝนก็ครึ้มๆครับ เปิดให้ความอุ่นครับ เดี๋ยวก่อนที่จะกินข้าวครับ หลังจากอาบน้ำเสร็จนะครับ ก็ได้เวลาการเตรียมอาหารนะครับ ก็เป็นของผมเป็นอาหารเม็ดนะครับ ช่วงเช้านะครับ สามช้อนอันนะ สามช้อนอันเนี้ยที่เห็นอยู่นะครับ สำหรับสามตัวนะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวแช่น้ำธรรมดา อันนี้เดี๋ยวนี้นะผมไม่รู้เป็นไรนะฮะ ไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนยังไงมาใหม่นะครับ เปลี่ยนสูตรมาใหม่ มันแช่น้ำแป๊บเดียวมันก็ มันก็จะ ไอ้นี่แล้วอ่ะ นิ่มแล้วอ่ะ ไม่ต้องแช่น้ำร้อนด้วยเดี๋ยวนี้ นะครับ แค่นี้ แป๊บเดียวเองครับ ไม่นาน รอสักพักเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะให้เขากินข้าวกันครับ โอเคครับ ตอนนี้แช่ไม่นานจริงครับ ไม่เกิน ไม่เกินห้านาทีเอง ผมแช่นะครับ ทีนี้ก็ อุ้ย จะเอามาให้เขากินนะครับ ที่ผมย้ายมาเข้ามาข้างใน เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้อยู่ดีๆที่นี่ก็แดดหุบครับ แดดหุบแล้วก็แบบมีแบบ ปล่อยฝนลงมานะครับ อากาศก็เย็นลงทันทีเลยครับ ที่นี่อากาศไม่ค่อยแน่ไม่ค่อยนอนเขาต่างจังหวัดครับ อ่ะกินกินครับ กินครับ มาแล้วอึ๊บ อืม อ่ะ <laughs> นี่ครับ อืม เนี่ยฝนลงแล้วครับตอนนี้ ก็เข้ามากกไฟ ยู วี เอ ครับ อย่าพูดว่ากกเลยพูดผิดครับ ขอโทษครับ เปิดไฟ ยู วี เอ ให้เขาให้ความอบอุ่นให้เขาครับ เอ้าทำไม กัดจานนะลูก สิงเอ้ย กินข้าวลูก อารมณ์ไม่ดี ผมสังเกตดูได้นะครับ ว่าเวลาฝนตกนะครับ เต่าที่ผมเลี้ยงไว้สามตัวนี้เขาจะมีปฏิกิริยาแปลกๆนะครับ เหมือนกับจะฉี่จะขับยูริกขับอะไรออกมาแบบเยอะมากเลยนะครับ เหมือนกับว่าอากาศมันเปลี่ยนหรือไงนะครับ ผมว่านะ นี่เขาก็จะกินอย่างเงี้ยครับ บางตัวก็มีพฤติกรรมต่างกันนะครับ พอกินไปสักพักหนึ่ง เห็นเรานั่งอยู่อย่างเงี้ย ก็จะมองหน้าเรามองตัวเราอะมองเราอะจะให้ป้อนนะครับ ก็เป็นอย่างเงี้ยของผมเป็นนะครับ ไอ้ตัวนี้เป็นนะครับ ตัวนี้เป็นนะครับ พอกินไปสักพักหนึ่ง ต้องหยิบป้อนเข้าปากครับ ไม่งั้นไม่ยอมกินเองครับ เลยต้องผมเลยต้องนั่งเฝ้าอยู่อย่างเงี้ยครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไม่ได้กินอาหารอิ่ม เดี๋ยวเขาจะกินไม่อิ่มนะครับ <coughs> เนี่ยนี่ครับ เริ่มแล้วครับ โตครับเขาชื่อโตครับ เริ่มจะไม่กินแล้วครับ เห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ย เป็นอย่างเงี้ยครับ พฤติกรรมเขาจะเป็นอย่างเงี้ย ผมก็ รู้สึกแก้พฤติกรรมเขายังไง ต้องคอยเนี่ยป้อนแล้วครับ เนี่ย แล้วก็กัดด้วยนะครับ เนี่ย ถ้าป้อนเสร็จต้องรีบเอามือออกนะครับ ไม่งั้นกัดเลยนะครับ ไม่รู้เขาเป็นอะไรของเขานะครับโอ้ยเนี่ยเห็นไหมฮะน่ะ เนี่ย เนี่ยกัดกัดตลอดเลยนะครับ อืม ต้องป้อนดีๆเลยครับระมัดระวังเลยนะครับ กัด กัดทีก็เจ็บเหมือนกันนะครับ บางทีผมเผลองับเข้าไป เนี่ย ตอนเนี้ย อารมณ์เขาเป็นยังไงไม่รู้ครับเนี่ยต้องป้อนให้ทันเนี่ยเนี่ย เนี่ยพอเข้าปากปุ๊บกัดปั๊บเลยครับ เดี๋ยวลูก อืม คอยสิ ช้าๆหน่อยสิ ถอยไปหน่อยอ่ะ จะให้ป้อนก็ต้องถอย อุ้ยน่ะ แม่ ให้ป้อนต้องดีๆหน่อยสิ ถอยลงหน่อยสิ นี่ก็จะวุ่นวายนะดูนะจอตอนเนี้ย อืม ตัวอื่นเขาก็กินเองได้ ตัวนี้ไม่รู้เป็นอะไรครับ รู้อีกหน่อยโตขึ้นจะเป็นอย่างนี้ตลอดไปยุ่งเลยผม อืม เออ หนูทำไมไม่กินเองอะลูกหืม ถอยหน่อยลูก อาหารสูตรใหม่นี่มัน เละเลยนะครับ แช่ แช่นานไม่ได้นะ คอยเดี๋ยว ขีดกระโหลกเลย นั่น เออเดี๋ยวจะกัดเนี่ย กัดพ่อนะเนี่ย เนี่ย ไวด้วยนะเนี่ย กัดไวด้วย อืม อืม อือหือ ตอนนี้ก็ เนี่ยครับ ผมป้อนเสร็จแล้ว ก็เสร็จภารกิจไปหนึ่งวันนะครับ สำหรับการเลี้ยงเต่าในแต่ละวันนะครับ เดี๋ยวพอได้เสร็จเดี๋ยวผมก็จะเอาเขาไปเช็ดปากล้างปากนะครับ ก็ปล่อยเขาอยู่ ในกระบะนี้ตามอัธยาศัยนะครับ มีคนบางคนเขาว่าผมว่าทำไมเลี้ยงในกระบะมันจะไม่คับแคบไปอะครับ แต่มันปลอดภัยสำหรับผมนะครับ มันไม่คับแคบหรอกครับ เห็นข่าวเยอะแยะนะครับ ที่ถูกหมากัดถูกรถชนนะครับ รถเหยียบรถในบ้านเนี่ยเหยียบครับ ถอยออกถอยเข้าไม่ได้มองเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมเอาเขาไปล้างปากครับ ก็หมดแล้ว เหลือแค่นี้ครับ กินอีกคำแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ